สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจ้าหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่30เดือน9จ้าเดือนกันยายน2567สำหรับวันที่30มื้อนี้ก็เป็นสิ้นเดือนแล้วเนาะแป๊บเดียวเองเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของมื้อนี้เราจะวันจันทร์กันเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของวันที่27วันศุกร์ที่ผ่านมาจะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮาจ้าสำหรับฮั่งเส็งรอบเช้าจะเด่นไปที่4 74วิ่งรูดจ้า สำหรับผลจ้า3ตัวบนรอบเช้า190ล่าง32พลาดไปจ้าสำหรับ32ของเฮาอยู่รอบบ่ายเนาะมาสลับเนาะจ้ามื้อนี้ สำหรับตัวประกบคู่เนาะจ้าเด่น2อยู่2อยู่รอบบ่ายจับคู่2 3มา32รอบเช้าจ้า สำหรับรอบบ่าย2 5วิ่งรูดผลของรอบบ่ายจะ230ล่าง72สำหรับบน230เด่น2รูด2มาหลักร้อยจะ23นี่คือหลักร้อยหลัก10เนาะ สำหรับล่าง72จ้ะ72กระจับคู่พาดไปจะโอ้โหมาคู่เด่นจ้ะคู่เด่นแอดจอยจับให้แต่72อยู่รอบเช้ามาออกรอบบ่ายหลัง72โอ้โหส่วน27แอดจอยบริจับใส่ให้เนาะถ้าพี่น้อง FC จะได้สลับตัวประกบคู่ถือว่าปังนะจะมาสลับเลยมื้อนี้เช้าบ่ายเลยเนาะ สำหรับรอบบ่ายจากเขาเด่น2วิรุณ2ไซวิ่งไซรุดของเฮาฐานนำ2ไปวิ่งไปรุดก็ได้ล่างเนาะ2772จะสำหรับตัวประกบคู่แอดจอยจับให้แต่เด่นเศร้าใส่เด่นบ่าย27แต่272 27บ่ได้จับให้เนาะโอ้โหมาสักคู่เด่นเลยสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของวันที่27ตามนี้เลยจะพ้นสรุปวันที่30มื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อจากแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮาสีมาตามสูตรให้หรือบ่เราจะปิดไปวัน2วันเนาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์เราจะเปิดมาวันจันทร์สิปังหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นไปด้วยกันจ้า สำหรับแนวทาง วันที่30มื้อนี้คือ แต่ละแนวทางแอดจอยอาจสิลงให้ไวนิดหนึ่งเนาะจ้าเพราะว่าวันที่30นี่หลายแนวทางเนาะทางลาวพัฒนาอีกเนาะจ้า ลาวพัฒนาแอดจอยก็ลงให้2สูตรฮานอยแอดจอยก็ลงให้2สูตรทั้งหุ้นนิเคอิทั้งหุ้นฮั่งเส็งอีกเนาะ แถม แนวทางรัฐบาลไทยอีกจากวันที่31รัฐบาลไทยนี่แอดจอยลงให้2สูตรส่วนสูตรแรกอาจจะเจอกันวันที่30เนาะจ้ะส่วนสูตรที่2รัฐบาลไทยอันนี้คือเจอกันวันที่1จ้ะโอ้โห มื้อนี้วันที่30ลงลายแนวทางจะแนวทางแต่ละแนวทางแอดจอยบางเถื่อบางครั้งแต่ละแนวทางอาจสิลงให้ไวไปนิดหนึ่งเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบค่ะสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเขามารับชมย้อนหลังและยังหาแนวทางบ่เจอก็อาจสิรออีกนิดหนึ่งเนาะจ้ะ ลงให้ตามสเต็ปจ้ะแต่ว่าสิลงให้ไป ไว้อีกนิดหนึ่ง สำหรับ วันที่30แต่แนวทางรัฐบาลไทยมันใกล้เข้ามาแล้วเนาะ สำหรับฮั่งเส็งมื้อนี้จะรอบเช้าให้ไปที่เด่น1กับ9วิ่งรูดจะไซวิ่งไซรูดถามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า จับคู่เด่น1วิรุด1 1 2 1 3 1 7 1 0 1 4สำหรับเด่น9วิ่งรูด9จาก90 93คู่เด่น91 97 95จ้ะ สำหรับ รอบบ่ายจ้ะ2 3วิ่งรูด จับคู่เด่น2รูด2 2 0 2 7 2 9 2 4 2 5 3จ้ะ31 39 37 32 34สำหรับตัวเน้นจ้าฮั่งเส็งรอบบ่ายวันนี้ขอเน้นไปที่39 34 2จ้ะแอดจอยเน้นไปที่27 27นี่ตัวเดิมตัวเนาะ25 9จ้ารอบเช้าเน้นไปที่93 95 1เน้นไปที่10กับ14ละกันจ้า สำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งแนววันที่30แนวทางของแอดจอยกสิอยู่ระหว่างประมาณนี้เลยจ้ามักตัวได้ชอบตัวได้มือนี่ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้าแนวทางมีเขามีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ามือนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันจ้าขอบคุณถูกการรับชมจ้าขอบคุณถูกการติดตามขอบคุณถูกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า